โอเค เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเก็บข้อมูลร้านของเรานิดนึงนะครับผม อันนี้เนี่ยรู้จักร้านมานะรถบ้านของเรามาได้ยังไงครับ
ทางเพจ Facebook
น้องดูเองเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะดูกับน้าที่นี่
อืม ดูกันนะ โอเคครับผม บ้านอยู่ที่ไหนกันนะครับ
บ้านอยู่
อยู่
หมู่ 17 ตำบลปากแรด
หมู่ 17
ปากแรดนะครับปากแรดบ้านโป่งเรานี่เองนะครับ
บ้านโป่ง
ใช่ค่ะ
โอเคครับ แล้วเพราะอะไรถึงตัดสินใจซื้อรถกับร้านมานะรถบ้านของเราครับ
ชอบอะก็คือน้าแนะนำมาคือแบบบริการดีทุกอย่างดีรถก็ดีอะไรแบบเนี้ยค่ะหนูก็เลยตัดสินใจมาที่นี่มาดูที่นี่
อืมดูมาแล้วกี่ที่ครับ
หนูดูมา ที่พี่อะที่แรกแล้วก็มีที่ของที่อื่นอีกที่หนึ่งแต่ว่า
อืม อืม
คือให้ใจที่นี่มากกว่าที่
ไม่
อืม
อื่น
ไม่ได้เข้าไป
เพราะอะไรเพราะอะไรทำไมถึงให้ใจที่นี่มากกว่า
คือน้าเขาบอกว่าพี่บริการดีคือแบบ รถถ้ามีปัญหาคือพี่ติดตาม พี่ดูให้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมอืมน้าเขาซื้อกับเราไปแล้ว
ซื้อกับพี่
น้าเขาซื้อกับเรามาแล้วหนึ่งคัน
ใช่ค่ะ
นะครับอืมแล้วไฟแนนซ์เป็นไงบ้างบริการดีไหม
ดีมากค่ะเขาพูด แนะนำดีพูด
แนะนำดี
พูดเพราะ
พูด
พูด
หนูชอบ
ดี
ดีพูดดี
แล้วก็ มีอะไรก็โทรปรึกษาเขาได้ตลอด
บริการไวไหมครับ
ไวค่ะ
ไวเนาะกี่วันครับ เอกสารครบแล้วกี่วัน ถึงอนุมัติมาออกมา
วันเดียวเนาะ
วันเดียว
สมมติหนูเดินทำเรื่องวันนี้
อืม
มันเรามาทำวันเสาร์
รอมันติดวันอาทิตย์เขาโทรมาวันจันทร์
อ่า วันจันทร์โทร
ใช่ค่ะ
ใช่
วันจันทร์โทร
วันจันทร์ติดต่อมาเลย
ครับผม เมื่อวานแจ้งอนุมัติ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้ววันนี้เรารับกันวันนี้ โอเค
ใช่ค่ะ
ก็วันเดียวนะครับ ใช้เวลาวันเดียว เป็นไฟแนนซ์ของ TTB
ไว ไวมาก
TTB
TTB บริการดีเยี่ยมเลยเนาะครับผม ถ้ามี 10 คะแนนเต็มให้ร้านมานะรถบ้านของเรากี่คะแนนครับ
ให้เต็ม10เลยจ้ะ
ให้เต็ม 10ไม่มีหักเลยเนาะ
นะบริการดี
อืม
พูดจาดีพูดเพราะรับ
ใช้ดีใช้ดีบอกต่อให้ผมด้วยนะ
ต้อนรับลูกค้าดีมาก
อืม โอเคครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ